ทุกคน สวัสดีท่านประธานด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆพี่
สวัสดีพี่เจเน็ตครับ
ครับ
สวัสดีพี่หลุยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นหนังจะจักรวงศ์กันเหรอเนี่ย
ครับ
พร้อมจะเต้นหรือยังคะของหนูลำวงคงไม่ถนัด
เออ เอาไง
ของหนูต้องแดนเลยครับ
เออมันเลย ได้ได้
ใครข้อเข่าอักเสบมีปัญหานั่งเต้นอยู่ที่โต๊ะนะคะ
ครับ
ใครไม่มีปัญหาอยากผิวอยากเสริมข้อเข่าเต้นเลยค่ะเต้น ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาห่วงใยทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นมาแล้วเพลงแรกเลยค่ะ เอาติดยาวเป็นเม็ดแฟบเลยนะคะ
มา
อ่า
เฮ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามาเอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครเรามาชอบใครมาเอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนเรามาแฟนเรามาเอามาสิมาลาลาลาเฮ้ยเธอจ้าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ย เธอจ้าเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง love ยิ่ง love วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนเธอพร้อมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนเธอพร้อมเป็นแฟนจะไป standby รอ โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามาอ่ะเอามาสิมาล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 าเอวเอวเราไม่ใครเรามาชอบเรามาโอ้โหเอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนเรามาแฟนเรามาเอามาสิมาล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 าอ่ะคาเฟอีนซะหน่อยคาเฟอีนซะหน่อยเติมพลังครับ เฮ้เฮ้ คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคคาสุปริยากินาหรือปลาท่องโกปากซอยบ้า Coffee coffee คาเฟอีน ร่างกายต้องการคาเฟอีนโอ้โหท่าหญิงลีได้หมดทุกคนเลยนะครับเฮ้ อีกรอบอีกรอบค่ะ พร้อมพร้อมพร้อม คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคคาสุปริยากินาหรือปลาทองโกปากซอยบ้า Coffee coffee คาเฟอีน ร่างกายต้องการคาเฟอีน โอ้โห เต้นสวยทุกคน ใค เป็นสาวก TikTok ต้องเต้นอันนี้ได้เฮ้ยเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ ฮึบฮึบฮึบ ขอบคุณค่ะ การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ไทยฟินทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยืนมองลูกทำอะไร งานการไม่ทำลำแต่ TikTok ตอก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  TikTok TikTok ตอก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 งานการไม่ทำลำแต่ TikTok ตอก TikTok ตอก TikTok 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 ตอก TikTok ตอก TikTok งานการไม่ทำลำแต่ TikTok ตอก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  TikTok TikTok ตอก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 งานการไม่ทำลำแต่ TikTok ตอก TikTok ตอก TikTok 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 ตอก TikTok ตอก TikTok งานการไม่ทำลำแต่ TikTok เอวดีมากครับ อ่ะส่งยังแบดหน่อยเร็ว เออ ฮึบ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 ทรงอย่างแบดค่ะ ก็คนนี้มันตรงใจ ไม่ว่าคนไหน ไม่สู้เธอ ก็คนนี้อยากจองไว้ ไม่อยากให้ใคร มาพบเจอ ทบทวนความกล้าทักเข้าไปคุยเฟซ อุ้ยเธอตอบกลับมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้อ้าวทรงยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินนะกับผู้ชาย bad boy เอ้าทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเอ้าโอ้พอหนุ่ม บอย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy เอ้าส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินนะกับผู้ชาย bad boy เอาส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทพอหนุ่ม โอ้ไม่มีเลย บอยส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยไปกับไอ้หนุ่ม good boy เฮ้เฮ้
นักร้องเขาบีบม้ามาเหรอ
เฮ้เฮ้ ครับ สนุก เหนื่อยไหมเหนื่อยอ่ะ
อ๋อ เหมือนนักร้องบีบม้าเลย
หนูว่าท่าทองสาวเนี่ยท่าทองสาว เอาขอเด็กวัยรุ่นหน่อยค่ะ โย่และนี่คือสิ่งที่เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่ไกลไม่เจ็บวัดมึงตั้งใจฟังก่อนจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งต้องปิ้นมาก่อนแล้วถ้ายังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือท่าทองสาวของแท้พวกกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูทำด้วยท่าทองค่ะกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนเพราะกูคนเดียวก็คงไม่อาจไปแต่นี่คือท่าทองจริงเพื่อนเพื่อนและคือเรื่องแรงแสไอ้สิ่งที่จะแต่ผมไม่ทำนะคุณแม่ไม้ไม่ค่ะ เพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดต้องแซงกันจัดพบแซงกันจัดกูสวยจะนะอีสาน เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้มึงก็อยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุกแผ่นดินไม่เป็นสาวแต่ก็เมตุราวไปให้มึงได้ยินนะและนี่คือเสียงจากเด็กวัดเสียงที่บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดว่าแค่ในธรรมดาพวกกูก็ไม่ได้เก่งเรื่องนินจาไอเซลบุรี กิงกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พามาสเกิร์ตมีผู้ชายไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้ไปสงสัยไม่เวอร์ไอ้แมนตะมอต้องก็ดีแต่อยากมีสตรีและเปลี่ยนไปเป็นเธอแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวต้องมีละครและชอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้อเข่าดีกระดูกเชิงกรานก็ต้องดีค่ะ
แต่ไม่มีตูด
ไม่ต้องสังเกต
อ๋อ
เฮ้ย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  โอ้ย
หนูไม่แบ่งตูดให้เขามั้ง
จบแล้ว
จบแล้ว ขอเสียงตบมือ่
ขอบคุณคะ
สุดยอด
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้โห
เหนื่อยไหมคะ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยค่ะ
โอ้
โอ้โห
ได้
ยังไหวยังไหว
ไหวอยู่ไหว
อ่า
ยังไหวยังไหวค่ะ ค่ะความสวยไม่คงที่แต่ลีลาดีที่คงทน
อ๋อครับผม
เอาอีกเหรอคะ ยังไม่เหนื่อยเหรอคะ
คนร้องเหนื่อยแล้วใช่ไหม
จริงๆอยากจะร้องจากเวลานี้ไปจนถึงตี 5ก่อนพระบิณฑบาตด้วยซ้ำไป
โอ้โ
โอ
นะคะ
้
ห
แต่ว่ากลัวว่าทุกคนภารกิจของทุกคนที่มีเยอะเดี๋ยวไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
อ๋อ
ใช่
ปกติอยู่ที่บ้านก็ร้องทั้งคืนนะคะ
ใช่ร้องไหนฮะ
ร้องเพลงเหรอ
ก็ร้องไปขนตก
ร้องดังไหมร้องดังไหมปกติ
ก็ร้องร้องเอ้ยเอ้ย
อ๋อร้องไม่ค่อยดังมาก
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ถ้าดังมากๆเดี๋ยวเพื่อนบ้านตื่น
อ๋อ อ๋อครับผม
คุยเรื่องอะไรเนี่ย
เออ
ก็ร้องเพลงไง
ปัดโทก็ร้องเพลงไง
เออ
ขอบคุณนะคะก็ขอให้ทุกคนมีพลังใจที่ดีมีพวกเราอยู่ใน กำลังใจนั้นด้วยค่ะวันนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณกิจกรรมดีๆจากพี่ๆน้องๆน้องอี้น้องพี่หลุยพี่ท่านประธานนะคะทุก
ครับ ท่านดรมนัส
พี่มนัสนะครับ
ท่านนะคะที่นั่งอยู่ตรงโซฟานะคะ
แล้วเดี๋ยวไม่ใช่พวกเราเล่นเสร็จแล้วเราจะกลับเราไม่กลับนะครับเดี๋ยวพวกเราจะมาช่วยลอกแหนตรงนี้ออกด้วย
ครับขอบคุณค่ะ
ไม่ต้อง
นะครับ
ให้เขาทำเอง
อ๋อ
จริงๆเอาพี่ยิ่งยงมาดูดแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ
เออ
มาไปแล้วอ่ะมาแล้ว
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็เราก็ทำบุญไป 3,000 บาทนะคะ
โอ้ทำบุญด้วย
ครับผม
ค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ใช่เขียวค่ะ
ดีมากเลย ครับผม
อ๋อไม่ได้ทำมาร้องเพลงก็ถือว่าได้บุญแล้ว
อ๋อ
มาร้องเพลงด้วยแล้วก็
ครับ
ขโมยเงินเพื่อนมา 3,000 มาทำบุญด้วย
อ๋อดีมากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึงเชื่อกันไม่ใช่เงินเพื่อนเงินผัวมันนี่แหละมึงเชื่อกูดิ
ดีมากดีมากไปขโมยไปทั้ง 3,000 นะ ก็ยังดีก็ทำบุญ
มันก็บอกเพื่อนมันมันขโมยเงินผัวมันนี่แหละ
กำลังใจของเจเน็ตเขียว
ครับ
อ๋อครับผม
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยแล้วก็ขอให้มีอะไรที่มีโชคดีเข้ามาในชีวิตมี
ครับ ครับ
ตกใจสิก็
ตกใจ ขวัญอ่อน
ขอให้เจอสิ่งดีๆเจอกันที่ไหนขอให้ทักทายนะคะเขียวค่ะ
ครับ
ครับ
เขียวค้ำดำดีดูเด่นเด้งดีด้วยดูดดังดวบดวบค่ะ
ครับโอ้โหสรรพคุณเยอะมาก
ครับผมไม่ ได้เขียวยันชื่อนะเขียว
สโลแกนยาวค่ะ
อ๋อไม่ได้
จำได้ไหมคะจำได้ไหมคะ
จำได้ไหมไอ้ที่อีกรอบนึง
เขียวค้ำดำดีดูเด่นเด้งดีด้วยดูดดังดวบดวบค่ะ
ครับนะแล้วก็ไม่ใช่เขียวเฉพาะชื่อนะ
ทำไม
ครับ
เขียวยันเหงือกฮะ เหงือกก็เขียว
มึงเส้นสังเกตนะพี่
นี่นะเอาไปแล่แล้วทำเหงือกแดดเดียวนะ
โอ้โหอย่าพูดเลย
จิ้มกระแจว
เอ้ยโอ้โหไปของกินเลยโหดแท้พี่อันนี้พี่ชายกับพี่ชายค่ะพี่ชายรักนับถือกัน
พูดก็ไม่กล้ากิน ไหว้ไหว้
พี่สวัสดีค่ะ
ครับผม
เห็นไหมนี่คือการให้เกียรตินะครับ
ไม่แปลกพักหลังผมไม่พักหลังพี่ไม่ค่อยมีใครนับถือนะ
ไหว้หัวเอง
ขอบคุณค่ะตอนนี้มีตลกน่ารักน่ารักรอ
ครับ
ฮะ
อยู่เพียบเลยนะคะ
ยัง มีตลกอีกเหรอ
มีตลกอีกคณะหนึ่ง
มีค่ะ
ไอ้ที่เดินยั้วเยี้ยอยู่ข้างหลังนั่นนะ
อุ้ยตลกหรือหนอนอะเดินยุเยีย
อยู่ข้างหลัง
ตลกเข้ามาเป็นทีมหลายคน10 กว่าคน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดี
ครับเสียง
ขอเสียงปรบมือให้น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขียวคร
เจเน็ตเขียว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
ด้วย
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาพบกับเพื่อนศิลปินของเราแล้วกันตลกนะครับ
เหยินสกอร์เปียนครับตอนนี้มาเพราะทำอะไรพี่
โอ้ โอ้ไอ
ปูพื้นให้
อ๋อปูพื้น
ตลกคณะนี้ไม่ต้องถึงกับปูพรม
ปู พรมแดง
ใช่แหละนี่ครับคณะนี้ก็สามารถเล่นข้างถนนได้ไม่ต้องปูพรมแดงให้เล่นเลย
โอ้ตรงไหนก็เล่นได้หมดขอให้เป็นงานบุญงานกุศล
ครับผม ครับผม
อ่ะปรบ